สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพามาสุ่มปลา จับปลา ตามรอยรถเกี่ยว หน้ามันนัวครับ ส่วนมากปลาช่อนไม่เห็น เห็นแต่ปลาขาว ปลากด แล้วก็ ปลาตะเพียน รอรุ่นครับจะได้เยอะไหม แต่พอต้มหรือเปล่า ปั๊บ ส่วนมากจะเป็นปลาขาวครับพี่น้อง ปลาขาวอย่างหลายเลย เริ่มนัวแล้วครับเหลือช่องเดียว ตามรอยหลุดเกี่ยว ปลาขาว ตัวน้อย หมด นั่นหาย หายเลย หายแล้ว ยังหลายตัวเนี่ย
กดนี่นะหายประกอบประกดมา หายทับประกด หน้ารอบหลังก็เคยลงน้ำ รถตัวดำ
ค่อยขอบอยู่
อ่ะ
อ้าว
อ่ะเปล่าไป
ผมขอบกูกดกว่าแต่ลำประชนใหญ่เนี่ย
ไม่ทันดิ ก็นั่นถึงใหญ่ขั้นไปชน
ขอบเลยได้
เอาประมาณว่าถ้าฟ้าตาย หาปัดเลย
ทำไมไม่โขหัวเพิกแล้ว นั่นนั่นนั่น เอา ได้ไหม
จับเดี๋ยว ได้ปัดนั่นเจ็ดร้อยอยู่นี่น่ะ
เออ เดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็คืน
ในตัวมัน
ปลาเบาปลาเบาปลาเบาเดี๋ยวก็คืน
อะไรล่ะ ฮะ
ได้เวลาแล้วดินะถุงปุ๋ยน่ะ เออในถุงยาง
โอ้ นี่
นั่นคือแล้วนั่นไปนะ
ลอยเลย
ปลาตะเพียนนั่นลอยเกาะไว้ยังไม่โผล่เลย
นี่คอยดู คอยดูปะกุด เดี๋ยวมาถอยเหยียบไป
มาแล้วมาตะดวนตะดวนตะดวนเกาะเลยเกาะซะ
นี่นี่
หายเลยเหรอ
ปลาให้ปลาข้าวลูกปลาข้าวพ่อบอกคือ
ไม่หรอ
บอกว่าลูกปลาข้าว
หายแล้ว ยังไม่รู้ตำแหน่ง
คือลูกปลาข้าวนี่นี่คือปลาลุงพองนี่วะ
เออนะบอก
เอ้ย
นั่นอ่ะเรียบร้อย
ขาวน้อยขาวน้อย
อ่า ปุ่ม ไม่ได้
เดี๋ยวกลับกลับมานี่เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ลอยเตื้อแล้วมึงหลุด
ยังเหลืออีกมุมหนึ่งตรงนี้ อ่า
ดูดูดูคนนี้
เอา ตะดวนได้ไหม
ได้กันไหนล่ะ จับถูกแล้วมันลื่นหายเลย
โอ้โห สีไม่อยู่เว้ย
โอ้
เหยียบ
ร้อย เรียบร้อยครับพี่น้องซุ้มใช่ไม่ได้พ้น <laughs> เล่น เล่นของมีคมซะเลย
คนไหมเนี่ย
ปรากฏว่า นั่น เรียบร้อยปรากฏ สูมันข้างยาข้าง กอเขา เดี๋ยวเก็บของก่อน
ตายได้ตีดาวก่อน
จึกเข้าให้ จึกเข้าให้นั่น บืน เออบืนนี้
ไม่เข้าไก่เลย
อะไรล่ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
หลายตัวเลย
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
ไอ้ปูหน่อยก็ตายไป
อืมโดนเมื่อกี้ ขนาดโดนยังไม่เห็นอ่ะ ปรากฏ ปรากฏว่า เรียบร้อย
ที่ไม่อยู่
อ่ะ
เนี่ย ปรากฏว่า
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 นี่แหละเมื่อกี้นี่แหละหาไม่เจอ
มันไปดิ
นี่ เมื่อกี้นี่หาไม่เจอ
ดิ่งลงมัน
หนูตัวนึงหนูตัวนึง
ดิ่งที่นี่
นั่นเรียบร้อยเอ้า หัวหาย <laughs> คมเกิน เอาไม่เป็นไร คือนี่หัวไหนล่ะ นี่
โอ้เหลือไม่นานเลย
อ่า สองตัวซ้อน นั่น ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ปึ๊กเข้าให้
ไม่น้ำลงไปไหวมันลุ่ง
นะ
ไปไหวมันลุ่ง
หาย
ได้นึงเด้อ
เออนี่
ว่า
เนี่ยเนี่ย เห็นแล้ว
ฉันตีตรงนั้นสามตัวไม่อยู่ตัว
เก็บไปก่อน
ดี
ตัวไม่ใหญ่
เดี๋ยวมันกล้านะ จุ่มจุดเดี๋ยวมันมาคอยเหยียบดิตีประกุดอยู่
โอ้ โอ้ เอออะไรพอตกเลย
ข้าวก็ฟักก็ฟัก
เอาเลยเอาเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พูดไปตัวไหนพี่
เฮ้ย เฮ้ยยังหลายตัว เอาตัวตัวตัวเอาเลย
ได้กันไหนล่ะ
ปลา
ไหนล่ะ
อันหนึ่งอยู่ก้อเขา อันหนึ่งอยู่
ว่าแล้วเลย
นี่ยังมาก
ก็เขาดำ
ไอ้รอยเขาดำดิ นี่นี่นี่ ตายไป โอ้เรียบร้อย
เอาไม่ได้ตัวสับ
เฮ้ย นี่ตัวใหญ่ เต็มเลย เรียบร้อย แต่ว่าหาไม่เห็น
ได้เลยนึง
ว่ากูว่ากูว่า
โอ้ ไหนเราของใส่แกะ
เดี๋ยวอยู่ก็หัวหน้าเนาะ
นี่ไม่น่าเว้ย ปู เอาแยกเขาบอกให้แยก
ยาตัวนั้นอยากตัวน่าอยู่
นี่ตัวใหญ่อยู่ตรงเขาดำนี่ ชนกอเขาดำ ตัวนึง
ไหนล่ะ
นี่ตัวนึง โอ้ยจะเก็ต
เขารีบ เขารีบเขารีบ
เขามีธุระ ไหนล่ะเห็นแต่เก็ต
เขาไปเช็ดจังหวะ
ไหนวะ อ้าว
น้ำมากโคตรเว้ย ดินแค่ทีเดียวนะ ดินแค่ทีเดียวก่อนละ
ข้างหลังแกะ ข้างหลังแกะข้างหลังแกะ เนี่ยโกเขาปึ๊ก ปรากฏปรากฏ
ไม่ เมียนบ่ล่ะ
กด
ไหน
อยู่ในกอเขาก็มีโอ้เห็นหัวเลยพี่น้อง
นั่นนั่น
นั่น
หายดิ
ตะเพียน นะ
โคตรตัวจัง
ตัวกดต้องงามๆดิ
นั่นดิ อะไรตีกัน
น้ำ
ไม่อยู่จริง
อืมปรากฏ
อะไรวะ
นี่นี่นี่โผล่หัวแล้ว ตกอ่า เอาเต็มไม้เต็มมือ เต็มไม้เต็มมือเอา เอาไปไว้เอาไปไว้ โอ้น้ำยังลึก เฮ้ยตรงนี้น่ะ
เขาดำดิ
ตรงนี้มันชนเขาดำกึกกักกึกกัก
ตอนนั้นปรากฏตำรวจความ
ถ้ามันไปจับปลา เป็นไม่เพียงอยู่
ไงล่ะ น้องปอกหายเลย ไม่โดนเนี่ยโดนนะอยู่ปอกเลย
มาแล้ว
หาย
โอ้ยเขาพูดเป็นเหนียวขักพวกเขาอีกเนาะ
โอ้ตัวนึงโอ้ตัวนึง
หมากไปที่เขาออกคือตัวที่เลย โอ้ยไม่ดีตรงนี้
ตัวนึงตัวใหญ่ตัวใหญ่ปรากฏ
มันไม่มันไม่อยู่เลยดิ
กดมาแล้ว
เนี่ยตรงนี้ก็ขัดไปละ
โดน
เขาดีทั้งนั้นตรงนี้
อ่า
ออกแล้วน้ำมาอ่าตอนนั้นงอยเต็มหนึ่งดำตรงนี้นะ
กด รุ่นนี้กำลังลาน
ตะเพียนมันกำลังงาม
นั่นน่ะ ตัวดำดำ ปรากฏปรากฏ
เอ๊ะ ปรากฏว่า
ไปนู่นแล้ว
นี่ตรงนี้สองตัวสามตัว เดี๋ยวเดี๋ยวมันตื่น
นู่นนู่นบึ๊บ
เอา เขาลงไปตั้ง
เออ
อยู่ไหมเนาะเออ
กดกดลง เออยายข้าง ปักมือนะ
อยู่ดอกมูลได้ มาข้างก้อเข่าเว้ย
ข้างก็เขา อ้าวโอ้ยต้ม ต้มขม เห็นตัวใช่ หายครับพี่น้อง
น้ำใสเลย
ไปไปตามรถเกี่ยวกันไป เฮ้ยท่าน
ไล่ขีดตัวงานเลยเอาไม่ทัน
ปลาอะไรยาวๆ โอ้ปลากระทงเหง หัวหาย อ่ะพอแล้วครับพี่น้องเกี่ยวไม่ได้ครับฝนตกด้วย แชะ <laughs> อุ้งลุงเอาพอได้ต้มครับพี่น้องพอได้ต้มแก้มอ้าวมันมันก็ปลาใหญ่ก็ยัง น่าจะลงน้ำลึกเลยเนาะ ฮะพอครับพี่น้องก็ ก็ซักสุ่มจับปลาครับวันนี้ จับปลาตามรถเกี่ยวน้ำนัวๆเลยอ่ะพอครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ